ภูมิแพ้ผิวหนังก็คือเหมือนภูมิคุ้มกันมันต่ำ หรือยังไง
ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ต่ำค่ะ เกิดจากการพักผ่อนน้อยเครียดนอนไม่พอดื่มน้ำน้อยหลายๆอย่างปัจจัย แต่ไม่ได้เกิดจากแค่วันสองวันมันเกิดจากการสะสมมาเป็นเวลานานทั้งหมดบริเวณหน้าก่อน ตัวนี้ค่ะ มันก็จะมีอาการแห้งคันเจอเหงื่อเจอแดดก็จะคัน ตรงนี้ก็จะมีความแห้งรอบปากแล้วก็ตรงนี้บริเวณตรงนี้ ถามว่าการรักษาคือรักษาอย่างไร
จองวัด
ไม่ค่ะ ไม่ทัน ต้องเผาอย่างเดียว ไม่ค่ะ คือก็ต้องรักษาจากการสร้างภูมิคุ้มกันใหม่ แต่ถ้าไปหาหมอเนี่ยหมอจะให้สเตียรอยด์ซึ่งใช้นานๆจะไม่ค่อยดี เพราะร่างกายจะมีการต้าน แล้วก็จะไม่หาย ถ้าอยากให้หายขาดหรือให้ดีขึ้นต้องใช้วิธีธรรมชาติก็คือออกกำลังกายดื่มน้ำอาหาร5หมู่ แล้วก็คือการรักษาตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง เวลาเจอแดดเงี้ย เวลาเจอเหงื่อเงี้ย ก็จะมีอาการคัน เป็นโรคที่น่ารำคาญมากๆ ก็จะเริ่มแดงๆต้องบอกก่อนนะคะว่า
เป็นโรคน่ารังเกียจของสังคม
เป็นโรคที่ไม่ติดต่อนะคะ